โดน
หืมสอง
โรยโรย
หนอนยางสีชมพูครับ เอ เจ เอ็ม อุ้ยมีสายครับ มีสายด้วยอื้อหือ มีสายเนี่ย งัดมาจาน มีสายนะครับตัวนี้ เหยื่ออะไรครับจาน
เอ เจ เอ็ม ครับผม
อื้อหือ
ขาว
เหงาเลย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย หนักเลยตัวเนี้ย
ความหวัง ขอเห็นหน้าก่อน
เท่
โดนผมโดน
หมึกใหญ่หมึกใหญ่
บอกแล้วว่าเจอทีเจอทีนึงปล่อยห้าวิ
หมึกใหญ่ครับผมโดนโดนแล้ว
ตัวแรก
มันดีนะขยับทีนั้นไม่หลุด
อ่ะ
จานจาน
ได้อยู่ครับ โอ้โหดู ใหญ่นะ
ผมคิดว่าติดหิน
ไม่น่าเชื่อมันจะมีนะเห็นโล่งๆ
เออเห็นโล่งๆเนี่ยมีทุก นะ ว้าปึ๊กอยู่เลย
ชิบหายแล้วกู
อาจารย์
กดดันอีกแล้ว
ไซส์สวยด้วย
แต่ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่ดิลากขนาดเนี้ย
ใหญ่ด้วยมองออก
โอ้โห
ถ่ายรูปได้เลยตัวเนี้ย
โคตรใหญ่อ่ะ
โลอ่ะ
นั่งจับแบบ
นันโลอ่ะ
ฮัลโหล
โอ้โหดูดิแม่งออกมันออก โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย หนักเลยตัวเนี้ย
หนักหนักหนัก
ดันโลเว้ยดันโลเว้ยโดน
สุดยอดครับผม
เกือบโลครับ
ชิบหายแล้วกู เหลืออยู่คนเดียว โดน
หืมสอง
ขัดโรยขัดโรย มาแล้วครับ
จานพาโดนแล้วครับ โหดูไซส์
ว้าว
โห นี่โหไซส์สวยเลยครับ
งาม โอ้พอดี โอ้ หัวเรือโดนแล้วหัวเรือ
โอ้ไซส์ดิ
สวยสวยสวย แจ่มเลยครับ
หนอนยางสีชมพูครับ เอ เจ เอ็ม
ตั้งหัวจิ๊กก็ดี จิ๊กกับดีกว่านะ
นาอีกอิว ดูไซส์ ไซส์น่ารักมาก จานพรโดนครับ
โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย
เอา
นี่ปลาอะไรครับ
ข้ากระเพรา
เจ็บปะ
เจ็บ
เลี่ยงกันเลย
อ่าน กัดเหยื่อคิ้วจริงด้วย มาอีกหนึ่งครับโอ้ย
หลุดพอดี ฝากหน่อยอาจารย์ <laughs> ขอบคุณครับ
แม่หัวเรือโดนดีจริงเลย
มันเขาไม่ผ่าน
ปลาแมว
ดูด้วยใส่เสื้ออะไรมา
ปลาแมว แม่ง แม่งไม่ระแวง อมมิดเลย
โดนอ่าโดนเหี้ย นี่ตรงนี้เลย ปลามันกดโกดครับกดครับกด
กดกดหูยมีสายครับ มีสาย
กดครับ
โอ้โห
อือหือ
มีสายเนี่ย
โอ้โห
งัดมาจาน มีสายนะครับตัวนี้
กดครับกด
<laughs> ไปกดจากวะเนี่ย
กดจังหวะ
ไส้ขนมะเนี่ย เปียป่ะ อุ้ยดูขนดิ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
ยอด
ดูดูดู อือหือ
อันนี้มันต้องถ่ายรูป
โอ้ไซส์นี้โอ้โห
ว่ามันกดนะ
สวยงามครับ เหยื่ออะไรครับอาจารย์
เอ เจ เอ็ม ครับผมสีขาว
หมาจริงครับ มาดูกันต่อ อุ้ยหลุด
จับเป่านะ
อืมซ้ำ
โอ้ กดครับกด กดครับกด
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ซ้ำด้วย
นี่ผมไม่รู้นะผมว่าลองดู
เรือมัน เล่นบ่อยๆนะ
แต่ผมว่ามันดีกว่านะเพราะว่า มันน้ำไม่ค่อยเข้าไอ้ตรงริม
ไม่น่าไม่น่ารอด โกรธครับโกรธ
มันกินใกล้ๆน้ำ เขาอยู่คอย
ไม่ครับ หยุดพอดี กินใกล้ไม้พี่ อืม สวย อืมโดน
มันลงถึงนี้เลยนะ
โอ้
ผมใช้สวยด้วย
มันต้องบังคับให้อยู่อ่ะไม่งั้นแม่งวิ่งเข้าป่า
คู่
โอ้โห อัดโกรธมันโกรธเมีย เฮ้ยปลาอะไรอ่ะพี่เสียเหรอ
โอ้โหค่อยหันจ้อง เหงาเลย
แทบหลับ มันจะกินช่วงเช้าช่วงเดียวมั้งนะภูมินะ
อืมผมก็ว่างั้นแหละว่ามันเปลี่ยนไป
พอสายๆมาแล้วมันก็แบบ
โอ้ยปลางี้แม่งโอ้ย
ช่วงใกล้ๆนู้น
โอ้โห
ช่วงใกล้ๆล่าๆอะสนุกแล้วอ่ะ
อ่า
มันจะกินอยู่
ทำมา
โอ้ย
โอ้ยวัฒนาได้กัดเจ็บตาเว้ย
เออโดดเลย
มีลักษณะ
ไม่คนละฟิลเลยว่ะ
หนักเลย
โดนไหมโดนไหม
ดูนี่
พลิกแม่งลื่น
ลื่นลื่น
อืม น่าโดนแล้ว
หมานกันครับ
ปลาแมว
ถ้าเคยใช้คันตึงๆว่า
ใช่ลาลม
ลอย
ลอยกินผิวน้ำเหรอ มันกัดผิวน้ำเหรออาจารย์
กัดกัดอยู่ไหมอยู่นะ
อย่างเงี้ย
มันโยกไหม
อย่างเงี้ยก็ไม่รู้เลยสักสามร้อย
ตกทั้งวันอ่ะก็โลสามร้อย
เห็นปะวะ
ถ้าหมึกแม่งกินดีแบบนี้นะ
ไม่เห็น ต้องไปวางไว้หัวนึง วางวางกันวางไว้หัวนึง
เนี่ยแค่นี้อย่างเดียวก็แพงแล้วเนี่ยดอกมัน
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่หมดอ่ะ
จานมันเข้านะ
นะ
เข้า
ไม่เป็นไรอ๋อ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เล้ง อุ้ยอื้อหือ
โอ้
อะไร
ว่าไง
เร่งเหรอ
เออ
มึงมามึงมามึงมา
อ้าว
อะไร
เล้งเต็ม
มา
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ดูเลย
เออ ก็บอกว่าโอ้ยกูทำงานอยู่แค่นี้ เออ
เอาเลย
เล้งเล้งเล้งมาจนได้
หืมโดน
เอา
กอดแม่งกอดเล้ง
เอาไหมเนี่ย
เอาไป
อุ้ยคางเหลืองเหรอวะ โอ้โหหมดยังวะตัวแค่เนี้ย อุ้ยขนกลม
เรียบร้อยปล่อยไปเลย
โอ้ ขนกลมโห
พูดถึงของกลมหน้าวิ่งไปสองที่ทุ่มโมง
มันเขียวนะ
โอ้ขนกลมตัวแรกด้วย
เขียวเยอะ
โอ้ยแม่งโฉบไม่โดนมันเลิกเลย ดีละไม่ไหวละไม่นั่งละ
หนาว
อืม
อี
ไม่รู้ต้องกดคันเลย
เออ
หรือว่าคันหนอน
สวยด้วย
หนอน
ไม่เอาอ่ะ
ปล่อยอีก
ตัวใหญ่
ไม่รู้วิ่งอ่ะ
วิ่งเบ็ดแทบไหม
เสียจะไม่
โอ้โห
ตัวใหญ่เลยเหรอ คู่ด้วย
เออ
โอ้โหซ้าย
โคตรใหญ่อ่ะ โอ้
ลงตัวแรก บังคับกด
อุ้ยงูขาดเลย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
พันเสา มาเสา
แม่งวิ่ง วิ่ง
หายไม่ได้วะ